พี่เพื่อนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับเบเช่นเคยนะครับ วันนี้เจอกันช่วงแบบเย็นๆนิดนึงนะครับว่า เรามีรถเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็อยากมาให้พี่ๆเพื่อนนะครับได้รับชมกันก่อนนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถซีดานคันหนึ่งนะครับแต่ว่าเสื้อผมอาจจะใส่เป็นของ นิสสันแต่ว่าวันนี้ที่จะมารีวิวอ่ะเป็นของ Honda นะครับ เป็นรถที่พูดง่ายว่าขวัญใจวัยรุ่นนะครับที่เขาเรียกกันว่าโฉมนางฟ้านั่นเองนะครับหลายท่านคงอาจจะคุ้นหูคุ้นหน้าคุ้นตานะครับคือ HONDA Civic นั่นเองนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวเริ่มต้นนะครับก็เป็นตัวไฟโดนัทก่อนนะครับแต่อยากมาให้ชมสภาพครับว่าสวยจริงๆราคา สองแสน กลางๆนะครับก็เป็นเจ้าของละ นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของตัวรถครับแล้วก็สภาพของออปชั่นนะครับว่าจะมีอะไรจะคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนกับราคา สองแสน กลางๆนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็พามาอยู่ที่หน้ารถแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้า Honda Civic นั่นเองนะครับหลายๆท่านเรียกตัวนี้ว่า Civic นางฟ้านะครับหรือว่า Civic เอฟ ดี นั่นเองนะครับ คือรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ย สวย ทรงสง่านะครับดั่งนางฟ้าเขาก็เลยเรียกกันว่า Civic นางฟ้านะครับ รุ่นนี้เป็นที่นิยมมากในช่วงนั้นนะครับเนื่องจากว่าวัยรุ่นนำมาแต่งเนี่ยค่อนข้างสวยดูหรูดูมีเสน่ห์นะครับและยิ่งเป็นแบรนด์ของ Honda นะครับก็คือ รู้ๆอยู่ครับคือเป็นแบรนด์หรูนะครับ สำหรับคันนี้เป็นปี สองพันแปด นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับเครื่องยนต์ i-VTEC นะครับเครื่องยนต์เบนซินคันนี้ไม่เคยติดแก๊สสีดำเดิมๆโรงงานนะครับในส่วนของตัวออปชันที่เขาให้มาตัว E จะมีอะไรบ้างตั้งแต่ด้านหน้าครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวแก้มข้างมีมานะครับแต่ว่ายังไม่มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะ นะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์เครื่องยนต์ของ Honda Civic ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามีทั้งหมดสองแบบนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี และเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี แต่คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ถือว่ากำลังก็ล้นเหลือแล้วนะครับแล้วยิ่งมีระบบของตัว VTEC เข้ามาด้วยนะครับในของ Honda เวลา Tech เปิดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบสไตล์การทำงานเหมือนพวกเทอร์โบแต่ตัวนี้จะเป็นสไตล์ เอ็น เอ นั่นเองนะครับในส่วนของตัวถังโครงสร้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวเบ้าโช้คเลยนะครับสังเกตดูเม็ดอาร์คเบ้าโช้คซิลิโคนเดิมโรงงานแบบนี้นะครับรับประกันฟ้องด้วยตัวของมันเองเลยว่าไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวถังโครงสร้างด้านหน้าเนี่ยคานเนี่ย เดิมสนิทแต่ว่าในส่วนของ Honda เขาจะมีเป็นพลาสติกกระจังหน้าปิดมาอาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่เราออกใบรับประกันตัวถังให้ครับว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันครับ ตัวถังโครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ นะครับอ่าฝากระโปรง มอกนะครับ สติกเกอร์ Label นะครับ น้ำยาแอร์นะครับ เอส ไอ เอ็กซ์ Airbag สติกเกอร์เดิมๆโรงงานอยู่ครบแบบนี้เลย ถือว่าด้านหน้าผ่านในส่วนของตัวเรื่องตัวถังโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ ตัวด้านในรถกันบ้างครับ สำหรับคันนี้นะครับ ได้มาเลยก็จะเป็นในส่วนของตัว เบาะหนังสีครีมนะครับ หรือว่าสีเบจนั่นเอง เพิ่มความหรูหรา นะครับ แต่ว่าเบาะของเขายังเป็นเบาะปรับแมนนวลอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับแผงข้างก็เป็นสีครีมตัดด้วยสีออกเทาๆนะครับ มีกระจกพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นออโต้บานเดียวหน้าขวาที่เหลือก็เป็นไฟฟ้ากดลงขึ้นลงธรรมดานะครับ ปกติเนาะอ่าในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ยังเป็นเรียบๆนะครับ ยังไม่มีในส่วนของตัวมันอ่าพวงมาลัยฟัง multifunction นะครับ แต่จะมีในส่วนของตัวระบบ แอร์แบ็กมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับของ Honda มันดูหรูตรงที่ว่าคอนโซลหน้ากว้างๆแต่ว่าอันนี้คือเขาใส่เป็นพรมอันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือแบบว่าลูกค้าชอบเนาะ ในส่วนของตัวนะครับ Airbag มีมาสองฝั่งนะ เครื่องเล่นนะครับ เป็นเดิมๆโรงงาน ซี ดี เอ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แอร์เป็น แอร์ ออโต้นะครับนะมีปรับโหมดออโต้ได้เลยนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะครับสำหรับในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังอ่า นะครับ กว้างๆเลยครับหรูๆเลย นะครับ เท้าแขน มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยอ่านะครับ สภาพโครงสร้างเดี๋ยวให้ดูหลังคานิดนึง นะครับ ไม่มีรอยเปื้อน ไม่มีรอยยันอะไรเลยนะครับ อ่ามีรอยยันนิดนึงโทษทีมีรอยยันข้างหน้าสีขาวๆตัวนี้เดี๋ยวฟอกออก นะครับ อ่าโอเคครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหา รถสไตล์ซีดานแบบว่าในแบรนด์ Honda หรูๆนะครับ ใช้ประหยัดน้ำมัน รูปทรงดูเสน่ห์ดูสวยงาม แล้วก็ตัวถังสวยๆนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำ HONDA Civic เอฟ ดี หรือว่า Civic นางฟ้าคันนี้เนี่ยนิดนึงนะครับ ปี สองพันแปด หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนตกประมาณ ห้าพัน ปลายๆหรือ หกพัน ต้นๆก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรมาหาเบสที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก นะครับ ทางนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจในการทำรีวิวรถคันต่อไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ